สวัสดีกันด้วยนะครับตอนนี้อยู่กับช่อง KiCHiBEN นะฮะ แล้วไม่ใช่มาทำการรีวิวตัวละครอย่างคุโจโจลีลูกสาวของโจทาโร่นะฮะ ทำไม Stand มันยิงแข็งอย่างนี้เนี่ย ก็โอเคนะครับ ต่อจาก พุชชี่นะฮะ อุ้ย โจลีมัน ลูกสาวจอห์นนี่ไหมเนี่ย ลูกกระสุนอะ โคตรเท่ นี่มันแอปเปิลนี่ว่าอ่ะหยอกเล่น โอเคมา ค่าวางห้าร้อยนะครับตีเป็น circle เอ โอ อี นะฮะ ที่เจ็ดวิเหรอ แพงจุง ไม่แพงสิ นานจุง ดูกัน เฮ้ อ้าว โจลีนเข้าไปเตะเองเลยฮะ สตอง Stand ไม่ต้องใช้มันแล้ว โจลีนเคลียร์เอง เฮ้ย ไม่ใช่นะ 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 Stand ก็คือโจลีน ผู้ใช้ Stand ก็คือโตนฟรีฮะ <laughs> อย่างเท่ <laughs> โอเค โอเค แล้วไปสติงคอฟอุ้ย ตีเป็น เอ วี ทางตรง อะไรอ่ะ อ๋อ โตนฟรี โอล่าแบบพ่อนะฮะ โอเค อัพไปไฮบิด วู้ วงอย่างใหญ่ อ่า คืออะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย สายใยชีวิต เฮ้ย อย่างเฟี้ยว มันจะเป็น สายมาจากพื้นดินหรือเปล่า เขียไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บหั่นไฮบิดนะฮะ ปึ๊บ วงโคตรใหญ่ ดูดิ โอ้วงอย่างใหญ่อะ เป็น น่าจะเส้นได้มาจากพื้นแล้วก็แบบโจมตีอะ โอเคเอาไป string tap tap กับดักเหรอ กับดักเส้นได้ ไป เฮ้ย ตายเลย Elemental ตาย คืออะไรอ่ะ ไอ้นั่นหรือเปล่า ระเบิด damage ในวงหรือเปล่า เดี๋ยวขออนุญาตนะฮะ ทำการเพิ่มเลือดมอนเลยนะฮะ มา โจลีน มาไป ปึ๊บ อัพตันเลยนะฮะ ไม่มีเอฟเฟกต์ใดๆ เดือน damage สามแสนสามหมื่นหกพัน กดปึ๊บ เฮ้ย ตายเลย ขนาดเลือด แบบสามแสนเก้ายังแตกอะ่ะ แล้ว cooldown เร็วนะ cooldown เร็วนะตะเกีย cooldown เร็วมากเลย กดปุ๊บ โบ๊ะแตก ไหนเพิ่มมาสามสี่ห้าหกโอ้เพิ่มมาสามล้าน damage สิบเท่าระเบิดทั้ง map สิบเท่านะฮะ เดี๋ยวลองดูใหม่อันนี้จะ spawn แบบ เบิ่มๆเลย เมื่อกี้เพื่อนมาสามล้านนะฮะเดี๋ยวเราจะกดประมาณสามเอาสี่ล้านไปเลย ร้อยตัว ถ้ารวมกันก็จะประมาณสามร้อย M ประมาณนั้น อ่าอยู่ไหน ตีสิ ตีสิครับ อ่า อ้าวโดนหมดเลย อันนึงรอกดคิวดาว นี่ไงเริ่มหมดละเดี๋ยวดูว่าพวกไอ้ที่มันแบบไม่ได้อยู่ใน circle มันจะโดนไหม โอ้ค้างจัดเลย มัน spawn มาเยอะเลย แต่ที่รู้อะมันด้านไหนมันสามร้อย M นะฮะ โอเค อย่าเพิ่ง โอ้ไม่เป็นไรหรอก กดเลยแล้วกัน เฮ้ยไม่ตาย damage เพิ่มไหมนั่นไงสามร้อย M แสดงว่า skill กดเพิ่ม damage สิบเท่านะฮะ โจลีนถ้ามันไม่ได้อยู่ในระยะ การโจมตีของโจลีนหรือว่าระยะแบบ ระยะโจมตีเออมันจะตายไหมกดโบะ ไม่ตายแสดงว่า ต้องอยู่ในระยะการโจมตีของโจลีน โคตรตึงอ่ะตึงจัด up เท่าไหร่ อู้ up ถูกมาก up โคตรถูก damage สามล้านเหรอถ้าอะไรบ้าปีกก็เวลเยอะกว่านี้ใช่ปะ อุราฮาระมาเลย อ่า damage ปกติตอนนี้อยู่ที่หกร้อยกว่า M นะฮะปรากฏไปสองรอบ buff เลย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  โป๊ะ เจ็ดแล้วไปเจ็ดล้านหนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นระยะหนึ่งร้อยยี่สิบอันนี้แค่วิวหนึ่งนะ อ่า อันนี้เลือดสี่ล้านนะฮะ ถ้ามันคูณสิบไอ้พวกนี้ต้องตายมันก็จะอยู่ที่สิบล้านนั่นเองกดโบ๊ะ แตก งั้นเราไป spawn สิบเอ็ดล้านแล้วกัน ยี่สิบล้านนี่มันจะเพิ่มมา ได้เท่าไหร่ละ โอเคมันจะกลายเป็นเจ็ดร้อยสี่สิบกว่าล้านนะฮะถึงห้าสิบเลยนะกดโบ๊ะ นี่ไง สิบกว่าล้านจริงด้วย ก็สิบกว่าล้านบวกๆเลย skill มันอะ ถ้า buff นะ แล้วก็ damage เพิ่มมา เอ๊ะ เท่าไหร่เนี่ย เพิ่มมาอยู่นะ โอเค ก็ตก skill มาสิบล้านแค่นั้นแหละ อยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นตีเจ็ดวิระยะหนึ่งร้อยยี่สิบระยะอย่างเวอร์ ถ้าไม่ buff แสนสามหมื่นหกพันที่เจ็ดวิระยะหนึ่งร้อยโอ้โห โคตรตึงอ่ะบอกเลย โอเค เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ บ๊ายบาย